รายงานผลการดำเนินงาน 1 สกร.ตำบล 1 ชุมชนแห่งการเรียนรู้ตลอดชีวิต ประจำปีงบประมาณ 2568 ของศูนย์ส่งเสริมการเรียนรู้ระดับอำเภอเชียงม่วน จังหวัดพะเยา แหล่งเรียนรู้ศูนย์ทอผ้าไทลื้อบ้านทุ่งมอก บ้านทุ่งเจริญ หมู่ที่ 11 ตำบลบ้านมาง ดำเนินการขับเคลื่อนโดย สกร.ระดับตำบลบ้านมาง ข้อมูลพื้นฐานแหล่งเรียนรู้ ประวัติความเป็นมาของหมู่บ้านทุ่งเจริญ หมู่บ้านทุ่งเจริญเป็นชนชาวไทลื้อที่ได้อพยพมาจากแคว้น 12 ปันนาของประเทศจีน โดยการอพยพมาพร้อมกับชาวไทลื้อที่อยู่บ้านแพร่ตำบลบ้านมาง ในการมาครั้งแรกนำโดยพญาคำ เดิมเรียกชื่อว่าบ้านอมอก ปัจจุบันชื่อว่าบ้านทุ่งมอก ต่อมาในปีพ.ศ. 2541 ได้มีการแบ่งการปกครองออกมาจากบ้านทุ่งมอก โดยตั้งชื่อว่าบ้านทุ่งเจริญหมู่ที่ 11 ปัจจุบันบ้านทุ่งมอกมีนายสุนทรช้างสารดำรงตำแหน่งผู้ใหญ่บ้าน และบ้านทุ่งเจริญมีนายวิสุทธิ์ดวงใจดำรงตำแหน่งผู้ใหญ่บ้าน ประวัติแหล่งเรียนรู้ศูนย์ทอผ้าไทลื้อบ้านทุ่งมอก เริ่มก่อตั้งมาจากกลุ่มสตรีและแม่บ้าน เมื่อปีพ.ศ. 2549 และจัดตั้งเป็นวิสาหกิจชุมชน ซึ่งปัจจุบันมีสมาชิกทั้งหมด 30 คน โดยมีนางสาวรจนาช้างสารเป็นประธานกลุ่ม และมีคณะกรรมการบริหารจำนวน 16 คน ซึ่งตั้งอยู่ที่หอประชุมบ้านทุ่งมอกหลังเก่า ปัจจุบันได้ปรับปรุงเป็นศูนย์การเรียนรู้บ้านทุ่งมอกตำบลบ้านมาง อำเภอเชียงม่วน จังหวัดพะเยา ซึ่งผ้าทอไทลื้อบ้านทุ่งมอก มีเอกลักษณ์ที่โดดเด่น และเป็นการนำภูมิปัญญาท้องถิ่นที่สืบทอดกันมาตั้งแต่บรรพบุรุษมาปรับใช้ การบริหารจัดการแหล่งเรียนรู้ บริหารจัดการโดยนางสาวรจนาช้างสาร ซึ่งเป็นประธานกลุ่มทอผ้า มีคณะกรรมการบริหารศูนย์ทอผ้าจำนวน 17 คน โดยมีภาคีเครือข่ายเข้ามามีส่วนร่วมในการขับเคลื่อนแหล่งเรียนรู้เช่น สกร.ระดับอำเภอเชียงม่วน องค์การบริหารส่วนตำบลบ้านมาง พัฒนาชุมชนอำเภอเชียงม่วน มหาวิทยาลัยพะเยา เป็นต้น การส่งเสริมการเรียนรู้ตลอดชีวิต ศูนย์ทอผ้าไทลื้อบ้านทุ่งมอก มีการจัดและดำเนินกิจกรรมการเรียนรู้ในแหล่งเรียนรู้ที่สอดคล้องกับบริบทของชุมชน และแผนของสกร.ระดับตำบลบ้านมาง มีเครือข่ายและความร่วมมือในการจัดกิจกรรมการเรียนรู้ตลอดชีวิต โดยมีการบันทึกความร่วมมือร่วมกับภาคีเครือข่ายเช่น สกร.ระดับอำเภอเชียงม่วน องค์การบริหารส่วนตำบลบ้านมาง พัฒนาชุมชนอำเภอเชียงม่วน โรงพยาบาลส่งเสริมสุขภาพตำบลบ้านมาง บ้านหนังสือชุมชนบ้านทุ่งเจริญ ชมรมผู้สูงอายุบ้านทุ่งเจริญเป็นต้น และมีการดำเนินกิจกรรมการเรียนรู้ตลอดชีวิตร่วมกับภาคีเครือข่าย นอกจากนี้ สกร.ระดับอำเภอเชียงม่วน มีการกำกับติดตามประเมินผลและรายงานผลการดำเนินกิจกรรมอย่างต่อเนื่อง การส่งเสริมการเรียนรู้เพื่อพัฒนาตัวเอง ศูนย์ทอผ้าไทลื้อบ้านทุ่งมอก มีแผนส่งเสริมการจัดการเรียนรู้เพื่อพัฒนาตนเองที่สอดคล้องกับบริบทของชุมชน และแผนของสกร.ระดับตำบลบ้านมาง มีหลักสูตรอาชีพที่สอดคล้องกับความต้องการของคนในชุมชน แหล่งเรียนรู้มีการดำเนินกิจกรรมส่งเสริมด้านการประกอบอาชีพและพัฒนาอาชีพให้กับคนในชุมชน เช่น โครงการศูนย์ฝึกอาชีพชุมชน หลักสูตรการออกแบบผลิตภัณฑ์ผ้าทอไทลื้อลายดอกสารภีจำนวน 35 ชั่วโมง หลักสูตรการทำผลิตภัณฑ์ผ้าทอไทลื้อลวดลายสีธรรมชาติจากใบไม้จำนวน 25 ชั่วโมง หลักสูตรการทำพวงกุญแจจากเศษผ้าพิมพ์สีธรรมชาติจากใบไม้จำนวน 25 ชั่วโมง หลักสูตรการทำถุงย่ามทรงสามเหลี่ยมจากผ้าทอไทลื้อพิมพ์สีธรรมชาติลายใบไม้จำนวน 35 ชั่วโมงเป็นต้น และมีส่วนร่วมในการดำเนินกิจกรรมการเรียนรู้เพื่อพัฒนาตนเองร่วมกับภาคีเครือข่าย การส่งเสริมการเรียนรู้เพื่อคุณวุฒิตามระดับ แหล่งเรียนรู้มีการส่งเสริมเผยแพร่ประชาสัมพันธ์ และมีแผนการส่งเสริมสนับสนุนให้ประชาชนในพื้นที่ได้รับการศึกษาอย่างทั่วถึง ผลที่เกิดจากการได้รับการยกระดับการศึกษาของประชาชนในชุมชน ประชาชนที่เคยขาดโอกาสทางการศึกษา ได้กลับมาเรียนรู้และพัฒนาตนเอง ผ่านระบบการศึกษานอกระบบและการศึกษาตามอัธยาศัย ส่งผลให้เกิดการตื่นตัวทางการเรียนรู้ในชุมชน นวัตกรรม ถุงย่ามทรงสามเหลี่ยมจากผ้าทอไทลื้อพิมพ์สีธรรมชาติลายใบไม้ ที่มาของผลงาน จากภูมิปัญญาการทอผ้าไทลื้อ อันเป็นอัตลักษณ์ประจำถิ่นของชุมชนบ้านทุ่งมอก ผนวกกับแนวคิดการออกแบบเชิงสร้างสรรค์ที่สอดคล้องกับวิถีชีวิตยุคใหม่ จึงเกิดเป็นนวัตกรรมถุงย่ามทรงสามเหลี่ยมจากผ้าทอไทลื้อพิมพ์สีธรรมชาติลายใบไม้ ซึ่งเป็นผลงานที่สะท้อนถึงการอนุรักษ์วัฒนธรรมควบคู่กับการพัฒนาผลิตภัณฑ์ร่วมสมัย ถุงย่ามดังกล่าวใช้ผ้าทอมือไทลื้อที่ผลิตโดยชุมชน ผ่านกระบวนการทออย่างประณีต จากนั้นนำมาพิมพ์สีลายใบไม้จากธรรมชาติ จุดเด่นของนวัตกรรมนี้ คือการออกแบบถุงย่ามให้มีทรงสามเหลี่ยม ซึ่งแตกต่างจากย่ามแบบดั้งเดิม โดยเน้นความทันสมัยคล่องตัว เหมาะกับการใช้งานของคนรุ่นใหม่ ทั้งยังสามารถใช้เป็นของขวัญของที่ระลึก หรือต่อยอดเชิงพาณิชย์ได้อย่างมีมูลค่า
นี่ก็คือผลิตภัณฑ์ของศูนย์ทอผ้าไทลื้อบ้านทุ่งมอกครับที่ทางสกรระดับตำบลบ้านมางนะครับได้สนับสนุนทางกลุ่มนะครับโดยจัดกลุ่มอาชีพระยะสั้นนะครับในปีที่ผ่านมานะครับก็เป็นผลิตภัณฑ์2ชิ้นนี้นะครับคือกระเป๋าย่ามทรงสามเหลี่ยมนะครับลายดอกสารพีแล้วก็ ลายดอกธรรมชาติจากใบไม้นะครับ สองสิ่งนี้ก็ได้รับรางวัลระดับจังหวัดนะครับในปีที่ผ่านมา
จากเส้นด้ายสู่ผืนผ้า จากภูมิปัญญาสู่ชุมชนแห่งการเรียนรู้ แหล่งเรียนรู้ศูนย์ทอผ้าไทลื้อบ้านทุ่งมอก บ้านทุ่งเจริญ หมู่ที่ 11 ตำบลบ้านมาง
เกิดลืมตาขึ้นมาใต้ฟ้า เชียงม่วนดินแดนแห่งนี้
ถิ่นล้านนามากประเพณี นี่แหละคือบ้านเรา